สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับช่อง Jaiyen family ของเรากันอีกแล้ว และที่สำคัญครับเจอครับผม หนูวังเวงคนเดิมครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ 60 ความเชื่อของไทย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เดี๋ยวเราไปรับฟังรับชมกันนะครับว่า 60 ความเชื่อมีอะไรกันบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังรับชมครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Jaiyen family กันด้วย ถ้ากดแล้วครับ ไปฟังเนื้อหาสาระดีๆกันเลยครับ เพื่อนๆคงจะเคยได้ยินคำว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่กันมาบ้างแล้ว เพราะความเชื่อโบราณเป็นสิ่งที่คนสมัยก่อนตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า รุ่นคุณตา รุ่นคุณยาย นิยมทำกันต่อๆมา จนกลายเป็นความเชื่อหรือข้อห้าม ที่อาจจะมีบางความเชื่อแฝงไว้ด้วยกลอุบาย เพื่อเป็นการหลอกล่อให้กับพวกเราเชื่อ ฉะนั้น 60 ความเชื่อโบราณมีอะไรกันบ้าง ไปติดตามรับฟังรับชมกันเลยครับ มาที่ความเชื่อที่หนึ่งกัน ห้ามใส่ชุดดำเยี่ยมคนป่วยครับเพื่อนๆ เพราะสีดำเป็นสีที่คนโบราณถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความทุกข์ ความโศก การใส่ชุดดำไปเยี่ยมผู้ป่วยนั้น เหมือนกับการเป็นการแช่งให้ผู้ป่วยตายเร็วขึ้น มาถึงความเชื่อที่สองครับเพื่อนๆ จิ้งจกร้องทักครับ เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินครับ เวลาใครก็แล้วแต่โดนจิ้งจกร้องทักปั๊บเขาจะห้ามออกจากบ้านโดยเด็ดขาด โดยเสียงนั้นอยู่ด้านหลังหรือตรงศีรษะให้เลื่อนการเดินทาง แต่หากเสียงร้องทักอยู่ด้านหน้าหรือด้านซ้ายให้เดินทางได้ จะทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นและสะดวกครับ มาถึงความเชื่อที่ 3 กันครับ ตุ๊กแกร้องตอนกลางวัน เชื่อว่าจะมีเหตุร้าย เพราะตามปกติแล้วตุ๊กแกอาศัยตามบ้านเรือนของเรา มักจะร้องตอนกลางคืน ถ้าร้องตอนกลางวันเมื่อไหร่ล่ะครับ จะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะคนโบราณเชื่อว่า ตุ๊กแกคือวิญญาณของปู่ย่าตายายที่ตายไปแล้ว มาอาศัยอยู่ คอยคุ้มครองลูกหลานให้พ้นจากภัยอันตรายครับ มาถึงความเชื่อที่ 4 ครับเพื่อนๆ นกแสกเกาะหลังคาบ้าน จะเกิดลางร้ายอีกเหมือนกัน เพราะนกแสกเป็นนกที่ถือว่าให้ความอัปมงคล เนื่องจากโดยธรรมชาติของนกแสก มันจะไม่มาปะปนอยู่ตามที่อยู่อาศัยของคน มาถึงความเชื่อที่ 5 กันครับเพื่อนๆ ถ้านกถ่ายรดบนศีรษะ หรือพูดง่ายๆนะครับ ขี้นกหล่นบนหัวเรา ตามโบราณถือว่าเราจะโชคร้าย หากกำลังจะออกเดินทาง แล้วถูกนกถ่ายรดที่ศีรษะก่อน ให้หยุดการเดินทางทันที หรือเลื่อนกำหนดออกไปเป็นวันรุ่งขึ้นนะครับ มาถึงความเชื่ออันดับที่ 6 กัน เมื่อตัวเงินตัวทองคลานเข้าบ้าน ให้พูดแต่สิ่งดีๆไม่ให้ไล่ ถือเป็นการแก้เคล็ด ให้มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาหาเราครับที่ 7 ครับเพื่อนๆกลางคืน ถ้าเราได้ยินเสียงร้องทักห้ามขานรับ เพราะเชื่อว่าเป็นเสียงของดวงวิญญาณอาจจะมาหลอกมาหลอนหรือเป็นการเชิญวิญญาณเข้าบ้านฉะนั้นกลางคืนได้ยินเสียงร้องทักห้ามทักตอบนะครับเพื่อนๆมาถึงความเชื่อที่ 8 กันครับคนที่มีไฝที่ริมฝีปากล่าง ให้ระวังปากนำเคราะห์เพราะเป็นคนพูดไม่คิดและมักเป็นคนใจร้อนอารมณ์รุนแรงขาดเหตุผลในการยับยั้งชั่งใจครับ มาถึงความเชื่อที่ 9 กันครับเขาว่ากันว่าคนที่มีลักษณะผมหยิกๆหน้าสั้นคอสั้นมักจะเป็นคนเจ้าชู้ แต่อันนี้เป็นความเชื่อนะครับยังพิสูจน์ไม่ได้ มาถึงความเชื่อที่ 10 กันครับคนใบหูใหญ่มักร่ำรวยและมีบุญวาสนา คนที่มีใบหูหนาเป็นคนมีศีลธรรมคนที่มีใบหูบางเป็นคนโดดเดี่ยวไร้บุญวาสนา ผ่านไปแล้ว10ความเชื่อโบราณที่เราไม่เชื่อแต่ก็ห้ามลบหลู่ครับ อันที่จริงแล้วมีตั้ง60ความเชื่อผมกลัวว่าคลิปมันจะยาวไปคลิปนี้เอาไว้10ความเชื่อก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะมีอีก10ความเชื่อมาให้เพื่อนๆได้รับรู้รับทราบกันนะครับว่า60ความเชื่อโบราณมีอะไรกันบ้างนะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับก่อนจะจากกันไปครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Jaiyen Family ของหนูวังเวงไว้ด้วยคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆสวัสดีครับบ๊ายบาย